แดง แต่สวยเพื่อนเล่นดีไม่ได้เนี่ยดีดีดี
ไม่มีเวสม่วงเล่นเนี่ย
ใครนั่งไปเอ็นม่วงมาวะ
เอาดิ
แป๊บ
เอาดิ เอาวันนี้
โอ้
ปูดแม่งเสียกให้
ก็มาเด็กไม่เสียว่าอยู่เหลา
อยู่แล้ว
อยู่เหลา
อยู่แล้ว
พี่ ผมเช็ดพี่
เปล่าน้ำแล้วหยุด
จัดมาเลยพี่
ออกมาดิควาย
จัดมาเลย
โอ้โหเอาปืนโหดนะกะ
แน่จริงอย่าลุมเปล่า
เอาไหมล่ะใครยอมกูป่ะล่ะ
เสียงจะเด็กคำน้อยเลย
โอ้ ปืนมันดีเลยนะ ดีดีอ่ะ
พันกลัวปืนพันมันยิง
ทำไมมึงเล่นปืน
กูก็อยากใส่
หน้า
กาว
เดี่ยวครับกูก็อยากดัง
กันค่ะ
เอ้ยเพื่อนระวังเพื่อนระวัง
เก็บของไม่ได้วะ
พี่ได้หมดน้องพี่ได้หมด
ของเต็มเฮีย
เอ้ยใครได้แม็กเอ็มหนึ่งทิ้งบ้านกูดีแม็กเอ็ม
ใช่พี่ได้หมดเลยเหรอ
ไอ้พันมา
เฮ้ยใครอยากอิ่มเอาของมาให้ผมครับพี่
โหลพันมา
ยิงมันเอง มึงห้าวเลย
ถ้าพันมาวะไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ที่นี่ไม่เล่นแสนสกปรกสกปรกไอ้เหี้ยน่ะไอ้นาย
ไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้
ห้าวแล้วเหรอ
เฮียแหลกเลยกู
เอ้ยพี่ขอของมึงดิพี่
ไอ้เหี้ยโอ
เสือก
ขอของหน่อยขอของหน่อย
จะเรียกโปเหรอ
ขอปืนพี่อยากได้ปืนอ่ะ
เฮ้ยมึงยิงมันที่หัวสองเม็ดแตกเลย
ไอ้เหี้ยโบยไอ้เหี้ยแน่ยิงรัวเลย
ใช่แล้ว ยิงนี่ยิง
เนี่ยโป
ไอ้สัสใครแย่งของกู
ใครได้ใครมีหัวพันขอแลกเพนนะครับขอแลกตัวนะใครมีหัวขอแลกตัว
รู้
พี่
หน่อย
ของ
มี
ใครมี
ไม่รีเหรอวะ
ปืนไอ้นี่แม็กวีเอ็นม่วงไหม
หัวขอแลกตัวนะคะขอแลกหัวเลยอ่ะ
อยากได้
รีสม ฮะ
ควายกูหมายถึงคนในเซิร์ฟอะ
ออกยิงทีละ100 นัด
อะ
100 นัด1,000 นัดอ่ะ
ไปยังนัด
แอปดีโอ้อย่าร้อนทำเอง
มึงจะไม่ให้กูร้อนยังไงสัตว์ ถ้ากูไม่เอาวันเนี้ยกูบอกเลยพรุ่งเนี้ยกูตูดบานไอ้สัตว์
ใครส่งวันนี้หรือพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ต้องเสร็จ
พรุ่งนี้ส่งไง
ตัวเดียว ตัวเดียวกูโดนตัวเดียวกูจะโดนเยอะไอ้สัตว์ เขาก็จะถามว่าทำไมตัวเดียวมึงไม่แก้
ตัวเดียว
วายมันต้องเล่นเป็นลูกซองไอ้สัตว์
โอ้โห คุยนั่นปืนหรือปืนกลไอ้สัตว์ ถามจริงนั่นปืนหรือ ไม่ ต้องไปออกไปเปลี่ยนปืนไปเปลี่ยนชื่อด้วย
บอกให้ตีกันดีโถไม่ตีกันอ่ะ
ไอ้ตันกล้าด่าพ่อแม่
ดุดเละเลยอ่ะ
โอ้โห
ตีผมดิ ผมเลขที่ 12
โอ้เหี้ยแคนโปแคนโปไอ้สัตว์
บอกว่าโปรด้วย report ไป
ไอ้เหี้ยแคนโปเว้ย
เก็บ
แคนโปเว้ยแคนเทาแคนโปเว้ย
เสรีรับที่น่ะเสรี
แคนเทาแคนโปเว้ย
เล่าเกลียนจู่โจม
แคนเทาแคนโปเว้ย
เสรีรับที่น่ะเสรีตีผมน่ะเสรี
แคนเทาแคนโปเว้ยเฮ้ย
เสรีตีผมน่ะเสรี
ครับผมแกนโปหลักฐานหรือเปล่า
โปกลางเมืองไม่ยิงมึงถามหน่อย ถามหน่อย
เสรีรับที่น่ะเสรีตีผมน่ะเสรี
ที่ไหนที่ไหนโหลโหลโหลที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ถามหน่อย
เสรีตีผมน่ะเสรี
โอ้โปไอ้สัตว์
เออโปเว้ยแคนกูแคนโปเว้ย
เออแคนมึงแคนโป
เสรีตีผมน่ะเสรีพี่จำได้ป่ะผมอ่ะ
โอ้โห
ผมแจก
มึงไม่มีไอ้เหี้ยเล่นโป
ต้องเกิด
โตไก่โตวันไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอแม็กหน่อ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 ย
โดดลงเขามาโดดลงเขามา
มีหมดขอแม็กหน่อย
ทำไมโปทำไมโปกลางเมืองไม่ยิงมึงถามหน่อย
เค
ยิงเป็นกลเลยไอ้นั้นรับตีมันดิ
รอตีเล็กโชว์หน่อยรอใครขอตีกูอ่ะตีเล็กโชว์หน่อยรอ
ออกมา
หมูคิว
ออกมา
พันเอากูบอกพันเอากูบอก
ตีเล็กโชว์เล็กโชว์เล็กโชว์ตีดิ
มาโคเอากูว่ามาโค
กูเกือบตายแล้วไหมล่ะ
ใครยิงมึงวะไอ้หมอประวานนะ
มาดิ
ตีเล็กโชว์เฮียโป
กูบอกแล้วไอ้แคนมัน
ไม่เอากูออกเองก็ได้
ไอ้โป
report ไป report ไป report ไป report
report report report
report มึงเนี่ย
report กูทำพ่อมึงเหรอมันโป
ด่าขอพ่อมึงมาหลั
มึงก็ report ไปดีควายโง่อย่างเงี้ย
report แล้ว
ไม่ช่วยกัน report ดิ
เออไว้มันค้างเลย
เนี่ยมาเป็นกลเลยร้องค้างไอ้เหี้ย
เอาดิมึงทัก
เซิร์ฟจะปิดแล้ววะเพจโปรเต็มเลย
ไอ้เหี้ยถ้าจะปิดนี่มึงโปรเหรอ
เอาดิมึงทักเขาว่ามึงเอาดิไอ้เหี้ยแม่งยิงสนุกเลยสัตว์
เลยควาย
เฮ้ยกูขอลิงก์โปดิ เฮ้ยกูขอลิงก์หน่อย
ไอ้เหี้ย
ยัดแม่โปรไอ้สัตว์
ไม่จัดแม่งไอ้เหี้ย
มันบอกว่าอะไรกันวะอยากฟัง
เฮ้ยกูขอลิงก์หน่อยโปไอ้สัตว์
เอาฟ้าระวังโปรเลยโอ้ยเด็กแม่
ขอลิงก์หน่อย
โอ้โหมันบอกโอ้โหปืนพี่มันแรงจัดเลยน้อง
เฮ้ยกูขอลิงก์หน่อยเฮ้ย
ไหนเอาป่ะ
โอ้ยเหี้ยตีโปไอ้สัตว์ มี
จะบวกกับกูเหรอ มึงจะบวกกับกูปะล่ะกูให้30 ล้าน
ไอ้เสรีเพื่อนวะ
โอ้ย โปมา
หลังอีสัตว์โดดลงจะเลื่อนเร็วเลยเย็ดแมง
เพราะอะไรมันถึงเล่นโปวะ
สัตว์แกนมัน
อย่าเสือกอย่าเสือกไอ้สัตว์เสียงหลักฐานพวกมึงอ่ะ
มันเหรอ
เซิร์ฟจะปิดแล้วไงเขาบอกกัน
ใช่ใช่เซิร์ฟจะปิดแล้ว
ก็พวกคุณอย่าเสือกครับเสียงหลักฐานไม่รู้ตัวนะครับ
ก็เพราะมีโปอย่างพวกมันนี่แหละ
เดี๋ยวกูยิงโปให้ไอ้สัตว์
งั้นเอาของมาระเบิดหน่อยดิ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยสองตัวไอ้สัตว์
เมื่อกี้ใครยิงกูไว้เด็กปากดีอยู่ไหนวะไอ้สัตว์มาเจอหนึ่งหนึ่งกับกูหน่อยดิ
ควาย
จับโปสองตัว
ดีนะดีอร่อยเฉยโอ้โหรอดเลยผมเมื่อกี้
เศร้า
เขาให้ทันไหน
โอ้โห
เหี้ยเกินไปไอ้สัตว์ เอาหรือเปล่ามีคอนกับพี่เปล่าน้อง
ตีกันไปก็เท่านั้นแหละมันโป
กูขานขึ้นเขาโชว์เลยอะครับ
ไม่มีดับซุดไม่เอามา
ใครได้ปืนอ่ะ
วายที่ได้ดับซุดเลยฟันเขา
ใครได้ปืน
ไอ้เหี้ยไม่ได้ปืน
คิด
ขอไหนขอไหน
เอาตัวแรกปืน
เอาโปหาย
เอาไม่กูให้หัวตัวเลยกูให้หัวตัว
ที่นาทีอร่อยเฉย
ปืนแม่งนิ่งเกิน
ให้หัวตัว
สวัสดีครับ
งานวัดเลย
ยิงใหม่ดิยิงใหม่ดิ ยิงใหม่ดิให้พี่กูดู
เอาของมาระเบิดดิ ส่วนมึงโปงต้องแจกของนะเนี่ย
ไอ้กูให้หัวตัวเอาเปล่า
แจกเพชรหน่อย เซิร์ฟก็จะปิดแล้ว
มาแม่จะพาดีกว่า
ตัวน้ำใครเป็นตัวแบบ
หัวตัวเอาเปล่า
ไม่หัวตัวเซ็ตพันอ่ะวะ หัวตัวเซ็ตหัวตัว
หัวตัว
อยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่สัตว์นี่โดดโดด ทันดักนี่
ตีเปล่า
ไอ้นัทตัวน้ำก็โป
ตัวน้ำ
จึ๊บ
จึ๊บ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 
ทันดักไอ้สัตว์ทันดักไอ้ตบหัวที่
ปืนนะ
ควายเจ้าแรก
ข้าวไอ้สัตว์
ห้าวไอ้สัสไอ้ท็อปไอ้ท็อปไอ้ท็อปแช่
ล้างหัวตัวพาแลกปืนอ่ะ
เอาเซตดิ
ปืนไม่มีของไม่มี
เอาสองเซตก็ได้สองเซตก็ได้มาดิ สองเซตก็ได้มาดิ
มันขึ้นไงอะตรงเนี้ย
ตื่น รู้มันติด
โปไปไหนแล้ว
เซตพัน
เฮ้ย อ๋อเดี๋ยว
เซตพันนะไม่เอา
โอ้โหโป้ยคนไทยวิ่งเร็วไอ้สัตว์ไปแล้ว
คนไทย
ตรงนี้
ไอ้สัตว์จะแฟด
มันไปแล้วเหรอ
เก็บของ
จะแฟดไอ้สัตว์
โอ้
เจอกูได้ลิงก์
โปกูขอของเลยดิโป
ผมเจอกูเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูว่าโป
มันเป็นลูกแอด
ครับเก็บของมา ไม่รู้
นะ
เดี๋ยวกูทำโปแป๊บนึง
อยู่ไหน
นี่นี่โดดอยู่ยิงดิ
มีขอไหน
ไอ้โปมันลอยยิงเข้ามันดิยิงกู
แล้วพี่นายนะ
ตัวละครเดอะแฟต
นัทเต้นะไอ้นัทเต้มันอยู่ไม่นิ่ง
ว้าว
ไปเลย
เฮ้ยแตก
วาร์ปหรือความบ้าง
เดี๋ยวยิงกูได้จะได้เลยนะ
จัดแน่
มาแล้วที่ผ่านแล้วกูเก็บได้ด้วย
พี่หมายพี่หมาย
ย้ายเล่นเซิร์ฟใหม่เถอะ
ว้าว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 
ว่าเซิร์ฟนี้ปิดแล้วอีกไม่นาน
กูมาสำรวจเขา
แอดไม่ดูเลยแล้วเชื่อกูดิ
สัตว์ติดใคร
เลยจบเลย
พ่อมึง
นัทเต้
อย่าปัง
มันอยู่ในเซฟ
เซฟพ่อมึงไง
เซฟพ่อ
มึงเป็นตัว นี่ไงสัตว์
เห็นไหมไอ้สัตว์โปรรอยิงอยู่
ก็ไม่ตายคนอื่นเขาก็ไม่ตาย
จะไปไหนครับ
ออกเลยเดินออกเลยดิ
เนี่ย เซฟพ่อ
เดินออกไปดิให้โอนยิงอ่ะ
ได้
ไปไปมึงออก
เออให้ไปโปรยิง
เซฟพ่อมึงต่อยได้ปะล่ะ
ไปไปไป
ทำไอ้นัตตี้นะไอ้นัทไอ้นัตตี้อ่ะ
เงี้ยว
นัตตี้นะยิงกู
นี่ใครอะหมอประวาน สวัสดีครับสวัสดีครับ น้ำวิ่งหมด เดี๋ยวกูคิดไปเอง ผมคือเดอะแฟตครับจำไว้
ไปท้าทายอำนาจมืดกลัวโดนทุกคนอ่ะ
เฮ้ยหลัง
จัดเอ้ยน่ากลัวที่ผายโตมันวิ่งมา ดูกูเดี๋ยว
เฮ้ยมึงลงเขามาทำไมเว้ย เฮ้ยกูเดอะแฟตนะเว้ย
พี่บอลพี่บอลพี่บอล
ท็อปเก็บ เราเจอกันแต่ เหมือนเดอะแฟตเลยสัตว์ เอ้ยใครยิงกู กระตุกกระตุกกระตุก
พี่เจมส์อย่าเล่นนะพี่เจมส์แตกนะ มันบอกไว้ก่อนนะพี่เจมส์แตกนะ พี่เจมส์แตกนะ พี่เจมส์แตกนะ
โอ้กูโดนโปรไอ้เวน ที่ขอตัว แรกปืน ตายแล้ว
เดี๋ยวมันก็โดนแบนมันก็หลุดพี่ เยี่ยม เอาดิสเฉย
<laughs> เอากูย้ายเซิร์ฟ เดี๋ยวไปหาจะไปไหนบอสละ เฮ้ยยิงกู
กูไม่ได้โปรยเออ
โอ้หรอแบนได้นะเอามือกันนะ
ยูเซอร์อีทูแบน
ลองเข้าใหม่ลองเข้าใหม่ ตรงกลาง
เหี้ยเอาไว้ กูกันแล้วก็ว่าเจอกับแอดมินเลย ไปเหยียบ
It's rich to brand
ยูเซอร์อีทูแบนสมัครใหม่เฮ้ยรอเหี้ยอะไรเอาเฮ้ยมาโป้ไอ้สัตว์
รอบเนี้ย
เอามัวแล้วมัวแล้ว
รหัส A No S this is a